สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับผมยินดีทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลวันนี้มา ดูกับนี่ครับ270เอ้ยไม่ใช่ เด็กก้าแล้วกันเอาง่ายๆผมก็ไม่รู้มัน27 3 2บางทีเขาเอาเครื่องตัวนู้นเอาหัวนี่มาใส่ครับ ไม่หล่อจริงๆครับผมชอบเลยนะ แล้วไปซื้อทำไมไม่รู้ฮีโน่งง เสียงท่อมันโตมากครับ หุ่นเสด็จ มาอีกแล้วครับคันหนึ่ง เจ้า JO8E ครับ ขับโดยป๋าเซียงเหมียงนะ พลังสวิตขาวว่าสวิกกี้ขาวเฮ้ยสวิกกี้ไว้ สุภาพหน่อยครับผม ดันหนืดครับดันหนืดช่วงนี้ มาดูอีกคันหนึ่งครับ ดันหนืดได้ชอบเพราะบอก แรงอยู่แล้วครับผมเครื่องคันนี้น่าจะเป็น JO8E ครับ แม่ไม่ได้มาดูทางจีก้าทางนี้นะจีก้าไปฝั่งนู้นนะครับ แม่ถ้าจีก้ามาฝั่งนี้นี่แม่งานนี้สนุกแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดู ฟุโซ่ครับฟุโซ่ประตูแดงนะ ธรรมดาที่ไหน นี่ก็ตักกันอยู่5 คันนะครับผมมีเจ้าแคท โอ้ แคทรุ่นใหม่เลยครับผม แคนเน็กเจนหรือเปล่าเขาบอกไม่รู้เหมือนกันครับเรื่องแมคโครแล้วมีโกเบ2 คันครับผม โกเบโก้ซูเปอร์ XM ซูเปอร์ XM ผมก็ไม่รู้อันนี้มันเป็นตัวท็อปหรือว่าเขาเรียกอะไรแต่มันมีตัว X นะซูเปอร์อย่างเดียวก็มี แต่เราก็ กระหน่ำแล้วมา เอาละครับปล่อยตัวแล้วครับ ฟูโซ่ตัวแรง สับมาแล้วครับ นึกทางดีๆไม่ค่อยไปครับคันนี้ชอบไปตรงที่มันไปไม่ค่อยได้นะ โอ้ อันนี้เป็นงานเช่านะครับผม อันนี้อยู่กับเจ้าโบโลบคอป240นะครับผมของเซบอยนะครับ แต่คันนี้ remap มาแล้วนะ ยังไม่ได้ remap นี่ขึ้นบ่อไม่ได้เลยนะ ว่างั้น ปล่อยตัวแล้วครับมาครับเข้าคู่ครับ เข้าคู่กับเจ้าเด็กก้าครับ นี่ ดูหนัดยับมาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ อันนี้วิ่งงานรายเดือนนะครับ แต่ดูการขับนะ โอ้ย ขนาด นี้นะ เอ๊อยากเห็นเด็กก้าคันนู้นจังเลยเขาว่าอยากเห็นให้เด็กก้าคันนู้นออกช่องจังเลยครับ แต่ทีเด็ดมันอยู่กับ ไอ้หลงคันนี้นะครับ ทีเด็ดอยู่กับไอ้หลงคันนี้แหละครับ หัวปลาดุก นี่กำลังไหลลงมาครับ การทำเขื่อน7 เมตรครับผมงานหลวงครับงานหลวง คันนี้นี่เป็นเกียร์เดิมนะ เกียร์เดิมไม่ใช่เกียร์10 speed นะครับผมเกียร์เดิมเลย ก่อนที่จะเป็นตัว10 speed ครับผมมี slow กลางด้วย แจ๋วครับ นี่เป็นเดก้าของเสียอัมครับ มี2คันครับอีกคันหนึ่งยังไม่เอาแทงน้ำลงนะ คันนี้เขาบอกว่ากระบะไม่ได้โดนดินมา1 ปีแล้ว แต่กระบะถือว่าดีมากครับ ผมชอบเลยไม่ติดกระบะ ไม่รู้ว่าคันนี้เขายังเห็นโพสต์ขายนะไม่รู้ว่าขาย แล้วหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ว่าขายแล้วหรือเปล่าดิ ขายอีกไหมนะว่า เอาไปวิ่งน้ำมาสงสัยได้เยอะ เดี๋ยวรอจิก้ามาทางนี้ครับจิก้าน่าจะเข้าคู่นะ น่าจะมาแถวๆนี้แล้วผมดูแล้ว ดูเจ้าฟูโซ่นะ เหยียบมิดนะ เหยียบไม่ต้องฟังเสียงเขาบอกมาแล้ว คันนี้ต้องแรงอย่างเดียวเท่านั้น ไอ้มาแล้วครับ โตปลาดุกหัวปลาดุก ฟูโซ่24แม่ ไปอย่างเดียวเลยครับ ต้องฟังเสียง นี่ครับดูจิก้าเลยครับ ยังมาไม่หมดนะถ้ามาหมดบ้านนี่ แหลกครับ อีซู3รุ่นนะครับตัวตำนานกับตัวท็อปตัวใหม่ล่าสุดนะ เป็นตระกูลอีซูด้วยกันครับอยู่ที่ด้วยกัน3คันนะล็อกกี้มาก่อนกับเด็กก้า น่าจะเหยียบเหมือนกันแหละครับเกือบหมด อ้าวเจ้า24ลงมาแล้วครับ แหมไปเร็วมาเร็วนะ น่าจะเป็นวันนี้น่าจะเป็น จิก้าน่าจะปิดท้ายนะครับ ของคลิปนี้นะครับ ผมยิ่งร้อนผมยิ่งถ่ายครับผมยิ่งมุงผมยิ่งถ่ายด้วยตอนนี้ แม่ กระโดดตึมๆมาเลยนะ บาก้าห้านางฟ้านะครับคันนี้ไม่รู้ว่าหัวเก่าน่าเป็นหัวล็อกครับ แหมว้าวุ่นกันเต็มไปหมดเลยครับ เจ้าล็อกกี้210 F นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ฟูลเลอร์แล้วนะ อ้าวคันนี้ก็ลงมาแล้วครับ ป๋าคมป๋าคม มาแล้วครับเครื่องตัวเดียวกันนะ ดวลกันเลยครับงานนี้ แต่คันนู้นเป็นเกียร์ไดนะ น่าจะเป็น12รอบครึ่ง ให้เป็น12รอบครึ่งออกเกียร์สุดท้ายน่าจะออก14นะครับออก4แล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูให้ท่านผู้ชมมาชมทีเด็ดคันนี้ดีกว่า คันนี้ทีเด็ด สุดจัดประหลัดบอกว่า คันนี้ความกว้างผมดูด้วยสายตานะ ไอ้คันจิก้านะครับดูด้วยสายตาน่าจะมี2เมตร60 2เมตร70ต้องมีแน่นอน เพราะว่าหัวจิก้ามันใหญ่แล้วนะครับหัวจิก้าใหญ่ไม่พอแล้วมันยังกระบะยังคุมหัวอยู่นะ มันใหญ่จัดครับ วิ่งว่อนกันไปหมดเลยครับตอนนี้ เอาละครับตอน24ได้ออกก่อนนะครับผม ไม่ ให้เด้งให้เด้งให้เด้ง มาคันนี้มาอีกแล้วรอบสองอ่ะจัดเต็มระบบอีกเช่นเคย โอ้เหยียบ มิดเลยนะ รีแมปมาแล้ว ปล่อยตัวแล้วครับเจ้าจีก้านะ ยังไม่ปล่อยครับยังไม่ปล่อยยังไม่พอใจแต่กระเป๋าใหญ่มากนะซุปก้อยน่าจะมี35บวกแล้วผมดูแล้วรวมใส่ข้างล่างข้างบาร์เนี่ย นี่ให้ดูฟังเสียงนะ ไปนิ่มๆเลยนะท่านผู้ชม ไม่ ใจเราก็อยากได้เครื่องนี้แล้ว แต่ฮีโน่กับอีซูมันคงจะข้ามรุ่นกันไม่ได้นะ เนี่ยแค่เครื่องเก่าก็ขึ้นยอดไม้ได้แล้วนะ เขา มีแต่คนยุนะเขาบอกให้วาง E13 ไปเลยว่าไม่ผมจะไม่ได้เหลือ น้ำมันวันละ100 ลิตรพอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะออกไปถ่ายกบินนะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน แหมเข้าคู่ครับเข้าคู่ สาขาเดียวกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ลากันไป แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ให้ดูคันนี้อีกรอบนึงนะ สองรอบคันนี้ได้สามรอบเลยนะ นี่ หนึ่งไม่พอต้องสับสองโล นี่น่าจะเป็น โลสอง ประตูแดงในตำนานนะครับผม